เดี๋ยวจะมาดูการ ตัดไม้ พอดีมาเจอผู้รับเหมา อ๋อ เดี๋ยวไปพูดคุยกัน เหมาเขาตัวไหนนะเพื่อน
ฮะ
เหมาเขาตัวไหน
เฮ้ย
นี่
บ่ได้เหมาเลย
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้ตัดแต่รถเด่นนี่
โอ้รับจ้างตัดบ่
อืม
อืม ตัดเบิดเลยวะ
บ่ ตัดแล้ว
เอาแต่เอาแต่แถวไอ้ไงนี่นะ
คือแต่รถเด่น
อืม
เพิ่นบ่มันใหม่มันทั้งนี้ใหญ่ดอกมัน
อ๋อ
ของไปฮับเด้อฮับลูกหลานมั้ง
อืม
จังได๋
เอาเดี๋ยวมาหน้านี่ล่ะ
โอ้
พอดีเห็นเจ้าตัดไม้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปจักหน่อยสนอก เค เจ็ด นะทุกคนสวย หน้าสอง สองนิ้วครึ่ง ได้ หน้าสามหน้าสี่ก็มี จะรับจ้างยังไง
ฮะ
รับจ้างยังไง
ตัดเป็นตันบ่
เออ
ตันละที่ร้อย
ทั้งตัดทั้งเข็นทุกอย่างอะนะ
เออ
เออ ตันสี่ร้อย ได้ออกจากเที่ยวยัง
ยังเลยมือฝนมันตกเร็วอ่ะ
บ่ โอ้
บ่ได้ออกบึ้งมาตัดหนึ่ง
เพิ่งว่าตัดมันบ่
อืม ฝนมันตกน้ำ
พูดถึงมูนี่ก็ตัดได้นั่นเนาะ
ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นว่าทั้งนี้มันน้อยนี่
อืม บ่เขาตัดเอาแต่ใหญ่มันนี่ดิ
เพิ่นก็ ว่าเพิ่นกินว่าจะมองเป็นแกงเอามั้ง
อืม
นี่อยากน้อยอยู่นะ
แต่พูดถึงมันก็ขายได้เบิดอะเนาะ
ได้ได้ได้ทั้งใด
เออ
แต่ทั้งที่ที่มันน้อยอยู่ดีเลย
เออแต่ทั้งนี้มันหน่อยอยู่ มันเป็นกับดินน้ำอ่ะเนาะ
เออเออแม่น
ถ้าเป็นแบบนี้คือเป็นกับดิน ดิน
ของเจ้าบ่ใหญ่หรอปะ
ก็งามอยู่ดิ
เออ
งามอยู่ ทีเดียวลำต้นก็สูงซ้ำต้นหายเจ้านี่แล้วต้นน้อย
โอ้มันก็แม่นแล้ว
อันมัน
ถ้ารักษาได้บ่โดนหรอก
เออ เอาไปลงใส่บัดเดี๋ยว
นี่ลงไอ้ร้านร้านนี้นี่
ร้านนี้นิ่ม
เออ ร้านนี้นิ่มนะร้านนั้นที่เหมือน วัน
อ๋อ คนงานสองคนเนาะ
เออ
คนงานสองคนทั้งตัดทั้งขนทั้งขึ้นรถ
โอ้ยมัน งานบ่ใหญ่ดอกงานบ่หลาย
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่แต่ก็ทำรายได้ นะทำรายได้
เออ
เลี้ยงครอบครัวได้
อืมแม่น
อย่างน้อยๆก็วันหนึ่งมีรายได้สัก
แม่นอยู่
ห้าหกร้อยพันหนึ่งก็ยังดี
อืมแม่นแม่น ผมจะว่าอยู่คือ
อาชีพยูคาเนี่ยเป็นอาชีพที่สร้างเศรษฐกิจนะไม่ว่าจะคนปลูกไม่ว่าจะเป็นคนรับจ้าง สร้างเศรษฐกิจ
มัน มี
เออ
มีตัวนี้ดิ
เออเดี๋ยวลองลองสอบถามดู ตั้งแต่ตัดมาเนี่ยเป็นยังไง มันมันมีรายได้ดีกว่า
โอ้ย
ปลูกมันบ่เจ้าว่า
ปล่อยว่ามันจะ ดีก่อนที่
เออ
มันมันลงทุนสูงจ้ะ
เออมันมันลงทุนสูง
เออ
อันนี้เราได้รถเข็นด้วยได้ค่าเลื่อยค่าแรงเราด้วย ก็ดีกว่าไปรับจ้างวันละสามร้อยเนาะ
เออ
เออถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่หอมมันมือนึงบ่ได้มือสามร้อย
เออ เหมาแปลงเจ้าก็เหมาอันบ่
เหมาอยู่
เออถ้าอันใดมันไปได้เขาก็ไปอันบ่
เออแม่น
เออ
เจ้ามีบ่
บ่พอพื้น
โอ้แม่นแม่นอยู่
เออเดี๋ยวไอ้ดีเนี่ย เดี๋ยวเจ้าไปตัดให้เนี่ย ของยี่แม่น่ะ
เนี่ย
โอ้ไม่เท่าอ่ะ
นู่นเลย
ก็อยู่กูก็จอนล่ะ
ที่เชียวนั่นบ่
เออ
มีอยู่บ่
มี ไปตัดให้แกเนี่ยเจ้าก็คิดค่าเข็นค่าตัดไป
เออเออ
เด้อ
เออที่ไปตะไคร้ละ
เออ ไอ้ล้อด่าเถียงไอ้นายไผ่ ล้อด่าเถียงสองฝั่งยาวลงไปหาป้าปาม ของลุงจอยอ่ะ
เพราะว่าตะไคร้หูยบางทีตัว
เออ บอกเดี๋ยวที่พ่ออันนั้นดอกเดี๋ยวถ้าจะไปมือใดบอก
เออเออเดี๋ยวบอก
เออ
เรื่องของคนนี่ละ
เออ
เรื่องของคนนี่ละ
เออ
หลายดอกของคนอยู่คงวันนี้
เออ
เรื่องตัว ผมก็เที่ยวเดี๋ยว
เออ มืออื่นได้บ่
นะ
ฮอดบ่มืออื่น
โอ้มืออื่นยังบ่ได้
บ่มาท่านใดเห็นบ่
บ่บ่
เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันมันเป็นงานที่ได้เงินดีอ่ะตัดไม้ถึงมันจะหนักหน่อยแต่มันก็คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าเหนื่อย
ห้วยวัน
มันเป็นอิสระ
มันมันก็มันก็เบิด
อืม
กินเนาะมัน
ทำมันเราก็ต้องไปเช่าที่
คือ
ค่ารถไถค่าปุ๋ยค่ายา ยิ่งตอนนี้พันมันมัดละร้อยกว่าบาทนี่จบเลย
เดี๋ยวนี้เขาถอยเลย
เออ เห็นไหมพอผมมาถึงปุ๊บเดี๋ยวก็ได้งานอีกแล้วเห็นไหมนี่ สร้างเศรษฐกิจนะไม้ยูคานี่ ตั้งแต่หลายเป็นยี่สิบสามสิบปีสี่สิบปีมาแล้วแหละ แกก็ตัดไม้เป็นอาชีพเลยนะไอ้ น้าคนเนี้ยน้าเพลินเนี่ย
บ่เฮ็ดจังแล้ว
เออ
ตัดไม้อย่างเดียว
ตัดไม้อย่างเดียว ไร่นาก็หว่านไว้พอได้
บ่ได้
พอได้กิน
บ่ได้กินข้าว
เออพอได้กินข้าว เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ